โดยกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนพายุดีเปรสชันเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้ พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือ ค่อนไปทางตะวันตกเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้น กลายเป็นพายุโซนร้อนที่ชื่อว่ามิแทกและเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณด้านตะวันออกของประเทศจีนตอนใต้นะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 กันยายนนี้ พายุลูกนี้ค่ะจะไม่เคลื่อนเข้าประเทศไทยโดยตรง แต่ว่าผลกระทบที่เกิดขึ้น จะทำให้ร่องมรสุมเลื่อนขึ้นมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้บริเวณดังกล่าวนี้นะคะ จะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนตกสะสมที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ และขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ